ตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะคะ ขนของขนอะไรเข้าห้องหมดแล้วค่ะ พาลูกชายน้องแดเนียลนะคะ มาพักที่ห้องที่จัดเตรียมไว้แล้วก็มีแอร์เปิดแอร์ให้เขาด้วยนะ เพราะว่าเขาเป็นคนขี้ร้อนค่ะ อยู่โรงพยาบาลนี่คือถ้าเกิดร้อนก็จะมีอุณหภูมิที่สูงนะคะ นี่ค่ะ Daddy ทำความสะอาดห้องไว้ให้แล้ว แดเนียลก็นอนนะคะ กินนมอิ่มแล้วก็หลับปุ๋ยเลย นี่เลย อันนี้เป็นห้องของคุณแม่แต่ก่อนหน้านี้นะ มีห้องแม่แล้วก็ห้องพ่อ ห้องใครห้องมันนะ นี่ Daddy เตรียมไว้ให้ทุกอย่างเลย เตรียมอุปกรณ์นะคะ เปลี่ยนผ้าอ้อม แต่ก็จะมีเก้าอี้ไว้นั่ง นั่งเรอ นั่งกินข้าวอะไรมันทำได้หลายอย่างค่ะ แล้วก็จะมีเตียงนอนข้างนอกด้วยนะคะ นี่เลย เก้าอี้ไว้นั่งป้อนนมด้วยนะ บางทีก็จะเอาไปป้อนข้างในค่ะ ในห้องแอร์นะคะ เพราะว่ามันร้อนค่ะ ตอนกลางวันเดือนพฤษภาคมมันร้อนนะคะ อบอ้าวนะ ตอนเนี้ยมันร้อนอบอ้าวอยู่นะตอนนี้นะคะ นี่เลย ก็แม่เขาก็ไปซื้ออันนี้มา ซื้อไก่ หุงข้าวไว้ แล้วก็นี่ไงอุปกรณ์ที่เตรียมไว้นะ ขวดนมอะไรต่างๆ ไก่ย่าง ซื้อไก่ย่างช้างน้อยนะคะ มาไว้ด้วย นี่เลย ก็กินกับข้าวไรซ์เบอร์รี่ เย็นนี้แม่จะไปที่คลองถม ตลาดนัดคลองถมค่ะ ก็เอาเงินให้เขาซื้อผลไม้ ซื้อเงาะ ซื้อเงาะ ซื้อมังคุด ซื้ออะไรมะละกอนะคะ นี่เลย กินข้าวก่อนพี่น้อง เมื่อยเมื่อยหิวหิวจ้ะ นมก็ขัดเต้านะจ๊ะพี่น้อง นมก็ขัดเต้านะคะ เดี๋ยวจะได้เอานมให้ลูกชายกินอีกรอบหนึ่งอยู่ ใช่ เพราะว่าเอาให้เขากินกระตุ้นค่ะ กระตุ้นน้ำนม แต่เวลาเขาดูดมันก็จะมีน้ำนมเข้าไปที่ตัวเขาอยู่นะ อยากให้เขากินนมแม่ เพราะว่าเราต้องบำรุงน้ำนม เรากินอาหารแบบบำรุงน้ำนมให้มีน้ำนมมาเยอะๆนะคะ ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ไม่ได้กินมาหลายวันแล้ว ตั้งไปอยู่โรงพยาบาล 4-5 วัน กินแต่ข้าวสวย ข้าวสวยสีขาว บางทีก็ก๋วยจั๊บเป็นเส้นเป็นแป้งนะคะ ปกติเจี๊ยบจะกินข้าวไรซ์เบอร์รี่ตลอดเลยเนาะ นี้ก็สู้ๆ เย็นนี้ไม่รู้จะได้นอนหรือเปล่า แดเนียล